ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างตัวนี้เป็นเสื้อคอปีนในตัวนะคะ เป็นเป็นแหลมมาข้างหน้าค่ะ มีติดกระดุมหน้า แล้วตัวนี้อยู่ใน แขนเสื้อเราใช้รูดหัวไหล่นะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราสร้างแพทเทิร์นแม่แบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปิดเกล็ดเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูการทำคอกันต่อนะคะ เราปิดคอค่ะหนึ่งเซนการอ้า หนึ่งเซนเราปิดเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วตัวนี้สาบหน้าอยู่ในเกณฑ์แล้วติดกระดุมนะคะ สองจุดห้า สองเซนครึ่ง ตัวนี้เป็นคอปีนนะคะ เราจะตีตรงเลยค่ะ ตีตรงจากจุดข้างคอตรงจุดคอเนี่ยค่ะ เราจะตีตรงขึ้น แล้วเราตีโด่งขึ้นประมาณสองเซน สองเซนนะคะ เราขึ้นสองเซน แล้วเราจะตีเข้าค่ะ เราวัดเข้าสามเซน ค่ะ เราตีเฉียงมาเลยนะคะ ตัวนี้ตีเฉียงมาที่สามเซนนี้เลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ การวาดคอค่ะ ตัวนี้จะวาดแบบง่ายๆเลยนะคะ ช่วงคอเราจะตีผ่านความยาวจาก คอหน้ามาเลยนะคะ บ่าหน้ามา ความลึกจากบ่าหน้าอยู่ในเกณฑ์ลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเนี้ยค่ะ สามเซน เราวัดตรงจุดคอข้างคอของลูกค้ามาก็ได้ค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่ง เราวาดเลยค่ะ การวาดคอนะคะ เราจะวาดเนี่ยวาดโค้งมานี่ได้เลยค่ะ ตีผ่าน ตีผ่านโค้งมานี่ได้เลยค่ะเราจะวาดมานี่เลยนะคะ จนจุดเส้นบ่าหน้านี่เลย ช่วงคอเราก็จะตีแบบนี้ค่ะ โค้ง วาดโค้งมานี่ได้เลย เป็นคอปกนะคะ การวาดคอช่วงคอไหล่ เราจะวาดตรงนี้ค่ะ เราจะตีให้เป็นมนๆขึ้นนะคะ แต่งค่ะ แต่งให้มนๆขึ้น จะได้สวยขึ้นค่ะ จะได้ไม่หักโค้งจนเกินไปเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราแต่งโค้ง ตรงจุดไหล่มา ช่วงจุดไหล่นะคะ ไหล่ตัวนี้เราเป็นรูดเราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนถึงเซนครึ่ง เราจะตีเลยค่ะ เราจะวาดรักแร้ใหม่ เราจะตีมาที่จุดบ่าหน้า เราจะกินบ่าหน้าเข้าประมาณจุดห้าได้ค่ะ การการทำแขนรูดนะคะ จะไม่ตึงค่ะ เราวาดเลยค่ะ เราวาดรักแร้ใหม่ได้เลยค่ะ โค้งมาค่ะ เราได้รักแร้ชิ้นหน้าแล้ว เราจะมาดูเกล็ดกันต่อเลยค่ะ คอเราได้แล้วตัวนี้คอเราจะจะไม่มีการแยกอะไรเลยนะคะ ตัวนี้เราจะทำสาบได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เราทำคอ ช่วงเกล็ดหน้าเราห่างเป็นเก้า เก้าเซนค่ะ ชิ้นล่างก็เหมือนกันเก้าเซนเหมือนกันค่ะ ความยาวอยู่ในเส้นสะโพกครึ่งสะโพกนะคะห้าเซน เราตีเลยค่ะ ช่วงเอวตัวนี้เราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งเราบวกแล้วนะส่วนมากถ้าคนตัวเล็กเราก็จะบวกตลอดเลยค่ะบวกเอวอกบวกแปดเอวบวกหกสะโพกบวกแปดค่ะ เราวาดเลยค่ะ วาดมาที่เส้นสะโพกนี่เลยนะคะ เอวข้างตัวนี้เราขึ้นเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า เราวาดเลยค่ะวาดมาได้เลย เราจะมาดูช่วงเกล็ดกันนะคะตัวนี้ เราตัวนี้เราจะเป็นเกล็ดไม่มีเกล็ดนะคะเราจะตีเราทำเกล็ดใต้อกค่ะเราตีเราจะลงจากจุดยอดจุดอกเนี่ยค่ะตรงจุดนี้เจ็ดถึงแปดเซนค่ะ แล้วเราก็ตีตรงมาที่จุดยอดอกนี่ค่ะตีตรงมาได้เลย แล้วเราก็จะแยกเรียบนะคะเราตัดได้เลยแยกเรียบ เราจะหากระดาษมาแปะค่ะ ค่ะการทำเราก็จะล่นเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะล่นเกล็ดลงมาแล้วเราวาดเกล็ดใหม่เลยค่ะ ตีเป็นเกล็ดเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดเกล็ดนะคะการปิดเกล็ดแล้วเราก็ตัดได้เลยตัดข้าง ตัดเอวข้างค่ะ ตัดสะโพกล่างชายล่างค่ะ ค่ะตรงจุดเส้นหน้านี้เราจะตรงนี้ค่ะที่เราจะตรงจุดข้างบนนี้เราจะ ตรงนี้เราติดกระดุมกิ๊บก็ได้ค่ะตรงนี้และตรงจุดข้างหน้านี้เราเจาะเจาะรังเลยค่ะเจาะรังตรงจุดนี้ เจาะรังหนึ่งรัง ความห่างของรังนะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกเซนครึ่งถึงเจ็ดเซน นี่ค่ะเราก็วาดรังต่อไปได้เลยแล้วเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อชิ้นหน้าเราได้แล้ว ค่ะชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะ เราจะตีขึ้นจากจุดไหล่จุดคอนี่ค่ะขึ้น เราก็จะวัดเลยค่ะจุดตรงนี้เราขึ้นสองเซน ขึ้นสองเซนจากจุดคอนะคะ แล้วเราก็จะตีออกเราวัดจากจุดนี่ค่ะจุดข้างคอออกสามเซน เราก็จะตีเลยค่ะตีเชื่อมมาที่จุดคอตีเฉียงออกมาพอเราได้เฉียงแล้วนะคะเราก็จะวาดค่ะเราจะวาดโค้งให้สวยตรงจุดนี้นะคะตรงไหล่ เราจะตีโค้งแอนให้มาตรงไหล่นี่เลยค่ะ แล้วช่วงคอตรงจุดนี้เราก็วัดสองเซนแล้วนะคะเราตีตรงเลยค่ะพอดีเส้นนี้พอดีเลยตีตรงไป แล้วเราก็จะมาวัดคอค่ะเราแบ่งครึ่งคอเราได้ ได้เจ็ดนะคะเจ็ดก็ได้สามครึ่งค่ะเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ สามครึ่งการทำเกล็ดข้างหลังเราจะตีเฉียงเฉียงนะคะเราไม่ได้ตีตรงเป็นเส้นตั้งฉากนะคะเราตีเฉียงมานี้ได้เลยช่วงตรงนี้นะคะเราขึ้นเราออกจากข้างคอสามเซนเราก็ตีเลยค่ะเกล็ดช่วงตรงนี้สามเซน นี่ค่ะเกล็ดใหญ่ประมาณหนึ่งเซนตรงจุดนี้เราตีเลยค่ะ ตรงนี้เหมือนกันค่ะความใหญ่ลงมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณช่วง ช่วง ไหล่ค่ะ เราตีเลยค่ะ แล้วเราจะเย็บเกล็ดตรงนี้นะคะตรงนี้เย็บ ค่ะนี่เราได้แล้วชิ้นหลังตรงจุดไหล่ค่ะไหล่เราขึ้นสองเซนเป็น ไหล่รูดนะคะจุดนี้เราเข้าจุดห้าได้ค่ะการวาดหลักแร้ตรงนี้เราตีกินได้ค่ะ จะไม่ตึงค่ะเพราะเราจะทำเป็นแขนพองนี่เราวาดเลยค่ะ เอวเราเข้าเซนครึ่ง เราตีค่ะ ความยาวห้าเซนลงจากเส้นสะโพกเล็กห้าเซน เราตีตรงเลยค่ะ ข้างเราขึ้นเซนครึ่ง เราวาดค่ะ ช่วงเอวค่ะเราจะวาดเลยค่ะตัวนี้เซนครึ่ง เราตีโค้งมาที่เส้นสะโพกได้เลยค่ะนี่ค่ะเราได้แล้วชิ้นหลังเราจะประยุกต์นะคะการชิ้นหลังเราเราบวกค่ะ เราแบ่งครึ่งได้ยี่สิบสองเราก็ได้สิบเอ็ด เราตีตรงเลยค่ะ ชิ้นหลังเราจะมีเกล็ดนะคะตรงนี้เราขึ้นสองเซน เกล็ดใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนนะคะชิ้นหลัง จะทำให้ชิ้นหลังตรงชิ้นหลังจะทำให้ใส่เราแนบขึ้นอีกหน่อยค่ะ เราตีได้เลยค่ะ ค่ะชิ้นหลังจะเป็นเนี่ยค่ะนี่คือชิ้นหลัง เราจะทบหลังนะคะ ตรงจุดนี้ ตรงนี้จะเป็นเย็บเป็นเกล็ดธรรมดาค่ะ เกล็ดธรรมดาเราเย็บเป็นเกล็ดธรรมดาเลยเลยนี่ค่ะที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะคือการทำ เสื้อคอ ปีนค่ะ เราตัดเลยค่ะ ช่วงไหล่ นี่ช่วงคอนะคะเราตัดช่วงคอไว้ได้เลย ค่ะนี่คือการเข้าคอนะคะ ช่วงคอค่ะคอจะเป็นแบบนี้นะคะการเข้าคอ นี่คือจุดไหล่ เราจะ ประมาณนี้ค่ะการเข้าคอตรงจุดนี้เราจะเข้าคอตรงข้างหลังจะเป็นธรรมดาเป็นเย็บเกล็ดนะคะตรงนี้คือคือคอหน้า ค่ะ แบบเสื้อคอปีนที่เราทำสำเร็จเลยนะคะแขนรูด เย็บเกล็ดใต้ทรงค่ะค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ